ครับทีนี้มาถึง EP ที่2นะครับสำหรับการย้ายดวงดาวเนาะก็จะเป็นดาวถึงคิวดาวอังคารนะครับดาวอังคารจะมีการยกย้ายราศีในช่วงวันที่ 18 สิงหาคมเช่นกันกับดาวอาทิตย์เนาะดาวอาทิตย์เนี่ยจะย้ายจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีสิงห์แต่ จะมีดาวอังคารนะครับโคจรยกย้ายจากดาว ราศีสิงห์เข้าสู่ราศีกันเป็นตำแหน่ง มหาจักรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าดาวอังคารส่งผลดีอย่างไรเมื่อเข้าสู่เป็นตำแหน่งมหาจักรในราศีกันนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับเรามาทำความเข้าใจกันก่อนสำหรับดาวที่เป็นมหาจักรกันนะครับดาวที่เป็นมหาจักรเนี่ยหมายถึงดาวที่อาจจะต้องแบบเหนื่อยก่อนแต่มีผลที่ดีนะครับหรือสามารถที่จะมีความสำเร็จได้ใน ท้ายที่สุดของความพยายามมหาจักรเนี่ยได้มาโดยที่แบบเหมือนมีความสำเร็จแน่นอนแต่มักจะมี ปัญหาให้เราต้องแบบเคลียร์สะสางหรือต้องผ่านปัญหาตรงนั้นไปให้ได้แล้วเราจะได้ผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีเหล่านั้นมากๆเลยนะครับโครงกรของโบราณอาจารย์ของโหราศาสตร์บอกว่า มหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้บุกบั่นฟันฉงเฉงนะครับแปลว่า ตามจริงมันมีคำกรกล่าวเพิ่มอีกนะครับมันแปลว่าเราจะได้ในเรื่องของ ความสำเร็จแล้วก็ตำแหน่งนะครับแล้วก็เกียรติยศชื่อเสียงที่ดีใครมีดาวมหาจักรเนี่ยนะครับหมายความว่าเราจะเป็นคน active เป็นคนที่มีความขยันและยิ่งเป็นดาวอังคารนะครับบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่สามารถที่จะมีความ active ได้มากๆและมีในเรื่องของความคิดไหวพริบปฏิภาณเป็นเลิศแล้วก็มีในลักษณะของวาจาคำพูดเนี่ยค่อนข้างดูแบบ คือเขาเรียกไงดีนะดาวอังคารเป็นมหาจักรในราศีกันเนี่ยจะต่างจากมหาจักรในราศีอื่นตรงที่ว่าดาวอังคารในราศีกันเนี่ยมักจะมีการต่อสู้ดิ้นรนด้วย แปลกนะครับเป็นด้วยคำพูด ซะมากกว่าการกระทำการกระทำก็มีแหละแต่จะเป็นรองคำพูดเนี่ยเป็นเอกเป็นเด่นมากๆเลยนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่ในพื้นดวงมีดาวอังคารเป็นมหาจักรเนี่ยคนนี้จะค่อนข้างแบบพูดเก่งพูดเสียดพูดแทงเป็นด้วยนะครับอันนี้จะเป็นอำนาจของดาวมหาจักรอันนี้ก็จะหมายถึงว่าได้ดีในการพูดจาเจรจาติดต่อนะครับได้ในเรื่องของความเป็นเกียรติยศด้วยเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรใช่ไหมครับก็จะมีความบุกป่าฝ่าฟันจนสำเร็จยกตัวอย่างง่ายๆใครมีดาวอังคารในราศีกันเนี่ยอันนี้มันเป็นเพียงแค่ข้อพิจารณาแบบโดยภาพรวมไม่ได้แปลว่าคนมีอังคารมหาจักรนี่จะแปลว่าทุกคนนั้นดีแบบในลักษณะที่ว่าเป็นอย่างที่บอกนะครับอย่างสมมติว่าใครที่มีดาวอังคารเป็นมหาจักรในราศีกันเนี่ยแล้วมี ตำแหน่งของดาวพุธที่เด่นเนี่ยมีโอกาสที่คุณจะเป็นผู้พิพากษาเป็นทนายความนะครับอะไรแบบนี้ได้ดีมากๆเลยนะครับดังนั้นเป็นมหาจักรเนี่ยมันหมายถึงการวิ่งเต้นการบุกบาฝ่าฟันเพื่อให้ได้รับผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีบางคนเนี่ยอาจจะมีตำแหน่งมีชื่อเสียงมีความสำเร็จได้ในช่วงนี้แต่อย่างที่บอกว่าอาจจะต้องแบบมานะบักบั่นในเรื่องของต้องแบบเหนื่อยในการต่อสู้แต่ผลสำเร็จมันมีสูงมากๆเลยนะครับ ก็จะมีลักษณะของความสำเร็จได้ในทุก12 ราศีเลยนะครับโดยเฉพาะก็ไม่แพ้ก็ชาวกันนั่นแหละเพราะชาวกันก็ได้ดาวอังคารกุมลักเนาะก็อังคารมาจากเรือนสหัชชะแล้วก็มาจากเรือนมรณะชาวกันนะอาจจะต้องระมัดระวังนิดหน่อยนะครับเพราะว่า สหัชชะกับมรณะเนี่ยมาจากการเดินทางทั้งคู่เลยอันนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการมีปัญหานะครับในเรื่องของสิ่งต่างๆรอบตัวอาจจะต้องระมัดระวังใช้สติการคิดการตัดสินใจอะไรอย่าวู่วามอย่าหุนหันพลันแล่นนะครับเพราะไม่งั้นอาจจะมี ได้รับการบาดเจ็บนิดนึงนะครับส่วน สิ่งอื่นๆก็ยังถือว่ามีโอกาสได้ตำแหน่งได้ชื่อเสียงที่ดีนะครับอย่างที่บอกว่าเราต้องใช้วาจาในการพูดในการ บุกบาฝ่าฟันนะครับหรือบางคนเป็นนายหน้าอะไรแบบนี้ก็ดีนะครับเพราะว่ามันก็ถือว่าเราสามารถที่จะใช้ในเรื่องของคำพูดคำจาในการติดต่อการสื่อสารการต่อรองสิ่งต่างๆก็มักจะมีผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีและความสำเร็จได้เช่นกันนะครับก็ถือว่าอำนาจของมหาจักรเนี่ยเติบโตและเข้มแข็งที่ดีมากๆเลยนะครับแต่อาจจะต้องแบบใช้การแบบบุกบาฝ่าฟันการวิ่งเต้นเนี่ยถึงจะประสบความสำเร็จได้ดีมากๆนะครับจริงๆแล้วอ่ะมันต้องดูองค์ประกอบหลายดาวเนาะแต่อันนี้เรามาพูดถึงดาวอังคารนะครับที่เป็นมหาจักรของ ที่ให้ผลลัพธ์ใน12ราศีส่วนราศีอื่นๆนะครับก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ถึงแม้จะเป็นอริมรณะและก็วินาศก็ถือว่าได้รับผลที่ดีสำหรับเดือน มหาจักรนี้นะครับไม่ต้องกังวลนะในหลายๆราศีเนี่ยถือว่าดีทั้ง12ราศีเลยอะไรที่เป็นตำแหน่ง เกษตรอุดนะครับมหาจักรราชาโชคถือว่าดีทุกราศีแน่นอนเพียงแต่ว่ามันจะไปอยู่ในราศีภพเรือนอะไรยิ่งอยู่ในทุกสถานะอริมรณะวินาศนะครับดาวมหาจักรเนี่ยจะทำงานค่อนข้างดีมากๆเลยถ้าเราวิ่งเต้นยกเว้นแต่เราจะเฉื่อยนะครับเราจะแฉะอันเนี้ยเราจะไม่ได้รับผลลัพธ์ในมหาจักรมหาจักรคือต้องวิ่งเต้นก่อนคุณถึงจะสำเร็จได้ดีนะครับแต่บอกเลยว่า โบราณอาจารย์บอกแล้วว่าถ้าบุกบั่นฟันฉงเฉงเนี่ยนะครับแล้วจะได้ตำแหน่งได้ยศได้เกียรติยศได้ความสำเร็จที่ดีในบั้น ในท้ายที่สุดแน่นอนอันนี้คือ ความหมายของดาวมหาจักรนั่นเองแต่ถ้าผูกกับดาวอังคารไปแล้วแปลว่าต้องขยันเป็นเบอร์แรกคุณถึงจะสำเร็จมากขึ้นนะครับ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ